ผมเห็นคอมเมนต์ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วที่บอกว่าถ้ามวยสากลนะแพ้พี่เอ็มแน่โถ่ ผมยื่นหน้าให้ต่อยเฉยๆแหละ ผมยื่นหน้าให้ต่อยเฉยๆแหละสวัสดีครับรายการ Fight Club Thailand นะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมตั้มบ้าพิษณุโลกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมผมเห็นคอมเมนต์ตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วที่บอกว่าถ้ามวยสากลนะแพ้พี่เอ็มแน่โถ่ ผมยื่นหน้าให้ต่อยเฉยๆแหละกลัวว่าเกมมันจะออกไม่น่าสนุกใช่ไหมนี่เอาง่ายๆดีกว่ารอบนี้นะครับวันที่สิบมีนาคมนี้เอามวยสากลอย่างเดียวเลย ผมบอกให้เลยนะสิ่งเดียวที่ผมจะแพ้พี่เอ็มเนี่ยคือแพ้ลาย ที่เหลือเนี่ยเต็มระบบเตรียมตัวมาให้ดีแล้วกันนะครับผมพี่เอ็ม อะไรของพี่ผมนะ พี่เอ็มโคราชไม่ใช่พี่ ผมยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปกันให้เยอะนะครับวันนั้นเดี๋ยวรู้กันเลยพี่เอ็มครับยังไงเอาหมี่โคราชมาฝากด้วยนะครับหวานเจี๊ยบครับ <laughs> สวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับผมสวัสดี Fight Club Thailand แล้วก็สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับแล้วก็สวัสดีตั้มบ้านะฮะก็เดี๋ยวเจอกันวันที่สิบ เดือนหน้าเนาะเจอกันครับผมวัยรุ่นปทุมก็อยากฝากบอกถึงตั้มบ้าด้วยกันที่บอกว่ารอบที่แล้วยื่นหน้ามาให้ผมต่อยเฉยๆรอบนี้แกลองยื่นหน้ามาให้ผมต่อยใหม่ดิเดี๋ยวแกจะได้รู้จักเลย ตามนั้นเนี่ยของแท้